เดนนี่ โพสต์เศร้า ต้องบอกเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์สาวคนดังที่สวยแซ่บมากๆเลยสำหรับสาวมิวกี้ปรายา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาประกาศลดสถานะกับสามีแดนนี่ดานิเอลพร้อมเผยว่ามิวกี้ใช้พื้นที่ส่วนตัวของมิวกี้ชี้แจงเรื่องระหว่างมิวกี้และพี่แดนนี่ที่เกิดขึ้นเราได้มีปัญหากันมาตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2564 หลังจากนั้นมิวกี้ก็ตัดสินใจที่จะขอถอยห่างจากความสัมพันธ์แบบเดิมเนื่องจากปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นและสะสมมานานหลายปีจนทำให้มิวกี้ไม่มีความสุขกับสถานะแบบเดิมจึงตัดสินใจที่จะขอแยกกันนอนแยกกันอยู่บ้านคนละชั้นแยกรถกันใช้และแยกกันทำทุกอย่างหลีกเลี่ยงการเจอกันไปไหนด้วยกันรายละเอียดต่างๆขออนุญาตให้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมิวกี้ขอขอบคุณทุกคนที่รักและสนับสนุนครอบครัวของเรามาโดยตลอดมิวกี้ขอขอบคุณจากหัวใจค่ะเราไม่ได้โกรธกันเกลียดกันเรายังสามารถทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่สถานะของเราไม่เหมือนเดิมในตอนนี้มิวกี้ใช้เวลาคิดไตร่ตรองดีแล้วก่อนตัดสินใจโพสต์ข้อความนี้และขอให้ทุกคนเคารพสิทธิ์และการตัดสินใจของมิวกี้ในครั้งนี้มิวกี้ขอเลือกที่จะบอกทุกคนและกล้าที่จะเผชิญกับความจริงและไม่ขอปกปิดหรือหลอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแฟนๆที่รักและติดตามมิวกี้จิตใจของมิวกี้บอบช้ำมากแล้วค่ะและไม่อยากช้ำไปมากกว่านี้ซึ่งพี่แดนนี่เองก็คงรู้สึกเหมือนกันอนาคตจะเป็นยังไงขอให้มันเป็นไปตามที่มันต้องเป็นและหากเพื่อนๆได้เจอมิวกี้ได้ออกไปดื่มบ้างก็ขอให้เข้าใจมิวกี้ด้วยนะคะเพราะมิวกี้เคยพูดไว้ว่าตั้งใจจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิตด้วยสถานการณ์ที่จิตใจอ่อนแอมากๆของมิวกี้ในตอนนี้จึงไม่สามารถทำในสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ได้สุดท้ายมิวกี้ขอพูดความจริงจากใจกับคนที่มิวกี้รักและรักมิวกี้และมิวกี้ขอให้ทุกคนเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของมิวกี้ในครั้งนี้ด้วยนะคะแดนเนรมิต by แดนนี่พร้อมทั้งต่อมาสาวมิวกี้ยังได้ออกมาโพสต์ IG Story กับหนุ่มสายฝอจนทำเอาหลายคนต่างพากันสงสัยว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นหวานใจคนใหม่ของเธอหรือเปล่าเพราะเธอมักจะโพสต์ถึงหนุ่มชื่อเคอยู่บ่อยครั้งต่อมาเธอก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดชาวเน็ตที่พูดถึงเธออย่างเสียหายๆพร้อมทั้งยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเธอลุยฟ้องมาหลายคนแล้วแต่ไม่เอาออกสื่ออีกด้วยล่าสุดทางด้านหนุ่มแดนนี่ได้อัพสตอรี่แชร์สตอรี่ของมิวกี้เป็นภาพที่ถ่ายกับดีเจเคพร้อมกับข้อความว่าก็แค่ต้องรับมันให้ได้ #ปิดการมองเห็น #ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นซึ่งต่อมาหนุ่มแดนนี่นั้นก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไปงานนี้หรือว่าทางฝ่ายชายนั้นจะยัง move on ไม่ได้แฟนๆคงต้องติดตามกันต่อไปแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ